สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะกับคุณครูจอยในรายวิชาคณิตศาสตร์ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งนะคะ หลังจากที่เราเรียนจำนวนนับ ยี่สิบเอ็ด ถึง หนึ่งร้อย มาแล้วนะคะ เราลองมาดูก่อนว่าเด็กๆนะคะเข้าใจหรือเปล่านะคะ ว่าจำนวนจาก ยี่สิบเอ็ด ถึง หนึ่งร้อย เราสามารถตรวจสอบได้ยังไง เราจะรู้ได้ยังไง แล้วก็นำไปใช้ได้ยังไงนะคะครูจอยมีตัวเลขให้จาก ศูนย์ ถึง เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ดูก่อนนะคะว่าเราสามารถนำไปใช้ยังไง แล้วเด็กๆสามารถนำไปใช้ได้ไหมนะคะ เงื่อนไขนะคะ เราลองเล่นเกมตัวนี้ดูว่าเด็กๆจะเข้าใจไหมนะ มีบัตรตัวเลขนะคะครูจะกำหนดให้ตัวเลขคือ ศูนย์ ถึง เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า เหล่านี้เราเรียกว่าเลขโดดนะคะ เลขโดดก็คือเลขตัวเดียวนะคะ เงื่อนไขของครูจอยก็คือให้นำบัตรตัวเลขสองบัตรมาสร้างเป็นจำนวนสองหลัก ก็คือจะเป็นเลขศูนย์ตัวเดียวไหม ไม่ใช่ สองหลักคือหลักอะไร หลักหน่วยแล้วก็หลักสิบ เพราะฉะนั้นมีตัวเลขสองตัวก็คืออยู่ที่หลักสิบนะคะ มีตัวเลขสองตัวนะ ให้นำบัตรตัวเลขตัวไหนก็ได้ อย่างเช่น ศูนย์ หนึ่ง ได้ไหม ไม่ได้ เพราะเวลาเราเขียนเราจะเห็นแค่เลขหนึ่งที่อยู่ข้างหลังนะคะ แต่ถ้าเป็นสิบโอเคได้นะคะ เป็นตัวเลขสองตัว อย่างเช่น สิบสอง ก็มีเลขหนึ่งกับเลขสอง เป็นตัวเลขสองตัวแล้ว เห็นไหมคะ นำตัวเลขสองตัวนะคะ นำบัตรคำตัวเลขแต่ละตัวเอามารวมกันนะคะ ให้เป็นตัวเลขสองหลักนะคะ อย่างเช่น เอาเลขสามกับเลขสี่มารวมกันก็จะได้เป็น สามสิบสี่ เอาเลขห้ากับเลขหกมารวมกันก็จะได้เป็น ห้าสิบหก เอาเลขเจ็ดกับเลขแปดมารวมกันก็จะได้เป็น เจ็ดสิบแปด เลขเก้ากับเลขสองมารวมกันก็จะได้เป็น เก้าสิบสอง เห็นไหมคะ นำตัวเลขสองใบนะคะ มารวมกันนะคะ ก็จะได้เป็นจำนวนตัวเลขสองหลักขึ้นมาแล้ว แล้วดูเงื่อนไขต่อไป โดยเลขโดดในบัตรตัวเลขทั้งสองรวมกันต้องน้อยกว่าห้า การเอามารวมกันคือการเอามาทำอะไรคะ คือการเอามาทำอะไร เอามาบวกกัน จำได้ไหม การบวกเราเรียนมาแล้ว ให้เด็กๆนะคะ เงื่อนไขของเขาก็คือตัวเลขจากศูนย์ถึงเก้า นำตัวเลขสองตัวมารวมกัน คือเอามาใช้ด้วยกัน ไม่ใช่เอามานั่นนะคะ ไม่ใช่เอามาหนึ่งบวกสองได้สามนี้ไม่ใช่ ต้องเป็นตัวเลขสองหลัก ก็คือเอาถ้าเอาเลขหนึ่งกับเลขสองมาก็เป็นสิบสองนะคะ โดยในบัตรตัวเลขสอง สองตัวนั้นนะคะ สองหลัก ตัวเลขที่ได้สองหลักตรงนั้น เด็กๆนำตัวเลขสองหลักตัวนั้นเอามาบวกกัน ได้น้อยกว่าห้านะคะ เป็นยังไง อย่างเช่นถ้าครูจอยเอาห้าสิบมา เอาเลขห้ากับเลขศูนย์มา ในบัตรตัวเลขเมื่อกี้ เอาเลขห้ากับเลขศูนย์มีสองตัวมาก็จะเป็นห้าสิบ แล้วลองดูก่อนว่าห้า สิบ ได้เป็นห้าบวกกับศูนย์ ได้เท่ากับห้าเพราะฉะนั้น ข้อนี้ ใช้ได้ไหมคะ ตัวเลขห้าสิบใช้ได้ไหมไม่ได้เพราะว่าเงื่อนไขก็คือสองบัตรตัวเลขรวมกันต้องได้น้อยกว่าห้า เด็กๆนำบัตรตัวเลขมีเลขห้ากับเลขศูนย์เอามารวมกัน นะคะ เป็นตัวเลขสองหลักแล้วได้คือห้าสิบ แต่ทีนี้เงื่อนไขของเขาก็คือตัวเลขสองตัวนั้นรวมกันก็คือเอามาบวกกันต้องได้น้อยกว่าห้าเพราะฉะนั้นถ้าได้คำตอบห้าก็ไม่ใช่นะคะต้องได้น้อยกว่าห้าเพราะฉะนั้นเรามาดูว่าตัวเลข สองตัวนะคะที่เอามา เอาบัตรคำสองบัตรมารวมกันเป็นตัวเลขสองหลักแล้วเอาตัวเลขที่อยู่ใน หลักตัวนั้นอะที่เราได้มารวมกันต้องได้น้อยกว่าห้ามีตัวอะไรบ้างนะคะ อ่าเราลองมาดูก่อนว่าถ้าคุณจะเอาที่สี่สิบมาล่ะคะสี่สิบได้เป็นสี่บวกศูนย์เท่ากับสี่ตัวนี้ใช้ได้ไหมคะ ใช้ได้สี่สิบเป็นคำตอบที่เราต้องการนะคะอ่าถ้าครูจะกำหนดให้เป็นสามสิบเอ็ดล่ะคะครูจะเอาเลขสามกับเลขหนึ่งมาเป็นเลขสองหลักแล้ว นำจำนวนสองหลักนั้นมาบวกกันก็คือสามบวกกับ หนึ่ง ได้เท่ากับสี่มีผลรวมน้อยกว่าห้าเพราะฉะนั้นคำตอบตัวนี้ก็เป็นคำตอบที่ถูกต้องนะคะอ่ะต่อไปครูจอยใช้ตัวเลข เลขสองกับเลขสองรวมกันได้เป็นยี่สิบสองแล้วนำเลขสองสองตัวมารวมกันก็จะได้น้อยกว่าห้า เป็นคำตอบที่ถูกต้องเห็นไหมคะรวมกันน้อยกว่าห้านะคะแล้วจากนั้นครูจอยใช้อีกตัวหนึ่งดีกว่า เลขสิบสาม เห็นไหมคะครูจอยไม่ได้ใช้ตัวเลขที่เกินเลขห้าเลยนะเพราะ ถ้ารวมกันน้อยกว่าห้าถ้าเราใช้ตัวเลขที่มากกว่าห้าแล้วมันผลรวมมันจะได้เยอะกว่าห้าอยู่แล้วครูจะใช้ตัวเลขในบัตรคำที่เป็นตัวเลขน้อยๆกว่าเลขห้านะคะจากนั้นเรามาดูสิบสาม สิบสามเกิดจากอะไรหนึ่งบวกสามได้เท่ากับ สี่ เห็นไหมคะผลรวมได้น้อยกว่าห้าเพราะฉะนั้นถูกต้อง นะคะ อ่าต่อไปครูจอยใช้อะไรดี หมดแล้วนะคะครูจอยลองบวกในกระดาษทดแล้วครูจอยใช้ได้แค่นั้นนะคะเพราะฉะนั้นจำนวน ในบัตรที่ครูจอยกำหนดให้จากศูนย์ถึงเก้านำตัวเลขสองตัวมาทำให้เกิดตัวเลขสองหลัก แล้วตัวเลขสองหลักนั้นนำมาแยกบวกกันจำนวนนั้นน้อยกว่าห้าจำนวนที่ครูจอยได้มีทั้งหมด กี่จำนวนนะมีสี่สิบใช่ไหมคะ สามสิบเอ็ด ยี่สิบสอง แล้วก็ สิบสาม มีทั้งหมด สี่ จำนวนนะคะ ที่ นำตัวเลขมาบวกกันแล้วได้น้อยกว่า ห้า ได้ทั้งหมดแค่ สี่ จำนวนนะคะอ่ะเราลองมาดูอีกครั้งหนึ่งถ้าครูจะกำหนดเงื่อนไขจากบัตรตัวเลข ศูนย์ถึงเก้า เมื่อกี้ นะคะ ให้นำตัวเลขในบัตรคำ มารวมกันเป็นเลขสองหลักเหมือนเดิม นะคะ แล้วเลขโดดที่อยู่ในบัตรคำตรงนั้นต่างกันอยู่ที่ห้า เพราะฉะนั้นถ้าต่ำกว่าห้าเราใช้ไม่ได้แล้ว เพราะว่าเขาต้องการผลต่างอยู่ที่ห้า คำตอบอยู่ที่ห้านะคะ เราลองมาดูกันซิว่าเราสามารถใช้ตัวเลข ตัวอะไรบ้าง ตัวเลขตัวแรกที่คุณจอยใช้ก็คือ เก้าสิบสี่ คุณจะใช้เลขเก้ากับเลขสี่มารวมกันเป็นตัวเลขสองหลักได้ที่ เก้าสิบสี่ แล้วตัวเลข โดดสองตัวที่อยู่ในหลักตัวเนี้ย คุณจะนำมาลบกัน ต่างกันก็คือการลบ เห็นไหมคะ เมื่อกี้รวมกันเป็นการบวก ต่างกันก็คือการนำมาลบออกนะคะ เก้าลบอะไรคะ เก้าลบสี่ ได้เท่ากับ ห้า ถูกไหมเอ่ย มีอยู่ทั้งหมด เก้า เอาออกไปสี่ การลบก็คือการนับลด นับลดออกไปเท่าไหร่ สี่ เก้าแล้ว แปด เจ็ด หก ห้า เห็นไหมคะ เอาออกไปสี่ก็จะเหลือที่ห้า เห็นไหมคะ เพราะฉะนั้น เก้าลบสี่ ได้เท่ากับ ห้า นะคะอ่ะตัวเลขต่อไปที่ครูจอยนำจากเลขมา ก็คือครูจอยนำเลขแปดกับเลขสาม ก็จะได้เป็นแปดสิบสาม แล้วลองดูซิเลขโดดสองตัวครูจอยนำมาลบกัน แล้วจะได้ผลต่างเท่ากับห้าไหม แปดลบสามเท่ากับห้าไหมคะ เด็กๆลองนับดูนะ ได้เท่ากับห้าไหม แปดเอาออกไปสาม ได้เท่ากับห้านะคะอ่ะตัวต่อไปครูจอยใช้ตัวเลขอะไรดี ครูจอยใช้เลขเจ็ดกับเลขสองเป็นเจ็ดสิบสอง จากนั้นครูจอยลองนำเลขเจ็ดกับเลขสองมาลบกันดูสิคะ อย่าลืมนะการลบตัวตั้ง คือตัวเลขที่อยู่ข้างหน้าต้องมากกว่าเสมอนะคะ เจ็ดลบสองเท่ากับ ห้า ต่อไปครูจอยใช้อะไร ใช้ตัวเลขอะไรดีนะ ใช้เลขหกกับเลขหนึ่ง ใช้เลขหกกับเลขหนึ่ง แล้วลองเอาหกมาลบกับหนึ่งดูสิคะ หกลบหนึ่งเหลือเท่ากับห้า นะคะ อ่า เสร็จแล้วนะคะ ครูจะลองใช้เลขห้ากับเลขศูนย์เป็นห้าสิบ แล้วครูจะแยกกันลบออกมาห้าลบกับ ศูนย์ได้เท่ากับ ห้าสิบ เห็นไหมคะ เด็กๆจะเห็นว่าถ้าตัวเลขเลขโดดที่กำหนดให้จากศูนย์ถึงเก้านะคะ เราใช้ตัวเลขมาสร้างเป็นเลขสองหลัก จากนั้นใช้ตัวเลขโดดที่อยู่ในตัวเลขสองหลักนั้น มาบวกหรือมาลบตามเงื่อนไขที่เรากำหนดให้ เราจะได้คำตอบที่ออกมานะคะ อย่างเช่นรอบนี้ครูจอยกำหนดว่านำตัวเลขโดดในบัตรทั้งสองมาลบกันได้จำนวนห้าก็จะมีกี่ตัวคะเมื่อกี้มีทั้งหมดเก้าสิบสี่ แปดสิบสาม เจ็ดสิบสอง หกสิบเอ็ด แล้วก็ห้าสิบได้ทั้งหมดตั้งห้าตัวเลย แล้วถ้าเด็กๆลองสร้างเงื่อนไขตัวอื่น แล้วลองทำดูนะคะว่าเด็กๆจะได้คำตอบเหมือนอย่างที่ครูจอยพาทำหรือเปล่านะคะ แล้วเราพบกันในคลิปถัดไป สวัสดีค่ะ